With you in the middle.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมว่ากลับมาอยู่กับกระผมในรายการการเกมรีวิวไทยกับผมแล้ววันนี้แล้วก็มาอยู่ที่เกม Emily Want to Play นะครับผมซึ่งเป็นเกมแนว horror เกมหนึ่งซึ่งหลายคนก็คงจะรู้นะครับว่าเกมนี้มันน่ากลัวและหลอนขนาดไหนครับผมโอเคครับแล้ววันนี้ผมก็จะนำมา cast ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมโอเคครับไปดูกันเลยนะครับว่าเกมนี้จะน่ากลัวขนาดไหนนะครับผมซึ่งหลายคนก็คงจะคงจะรู้จักเกมนี้ดีนะครับอ่าแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะมา cast นะครับผมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับฮัลโหล
Your pizza's here.
พิซซ่ามาส่งครับ มีใครอยู่ไหมครับ อ้าว อ๋อประตูอัตโนมัติครับผม <laughs> ตกใจ เออ โอเคครับ เปิดมาก็นะฮะ เอาเลยครับผม โอเคครับ เอาก็เอาครับ ยังไงก็อย่างนั้นครับผม เอาละฮะ เราก็เป็นเอ่อพ่อหนุ่มส่งพิซซ่าใช่ไหมมาส่งพิซซ่าตามคำขอของใครก็ไม่รู้ที่มาบอกให้เรานำพิซซ่ามาส่งและคนรับของอยู่ไหนเนี่ยเจ้าของบ้านอยู่ไหนล่ะครับ เออ ต้อง อุ้ย มีของตกแตกครับผม โอ้ เหมือน เหมือนจะย้ายบ้านอะไรประมาณนี้ปะนะครับ จะย้ายมาอยู่หรือว่าจะย้ายออกก็ไม่รู้นะครับผมนะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปรับชมได้เลยนะครับผม เอ้ย ทำอะไรหยิบได้เหรอ เออไม่ใช่มั้ง อันนี้เออสามารถเปิดปิดไฟได้ โอเคครับผม ตามนั้นครับ อันนี้ห้องอะไรครับเนี่ย ห้องครัวครับผม Let's Play at midnight โอ้ เล่นอะไรตอนตอนเที่ยงคืนนะครับ บ้าเหรอครับ Get a new door อ่า pick up Emily made อืม ดูสิ โอ้โห มีด <laughs> เห็นแล้วมันช่างสยองขวัญนะครับผม มีเอ่อลำโพง โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไร อะไร อะไรจะเล่นอะไร เฮ้ย อืม ดีนะ มือไวอ่ะซ้อมไปก่อน ซ้อมไปก่อน โอเค เปิดปิด เปิดปิด นะครับ อันนี้โน้ตบุ๊กครับผม เอ้า มันก็โน้ตบุ๊กก็ยังแสดงว่าน่าจะ เอ่อ ยังขนของไปไม่หมดเลย ว้าว โอ้ Holy shit นี่ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟชงไฟฉายกูก็ไม่มีอาชีพหายนะครับผม นี่อะไรเนี่ย At least I had some friend in the basement อ๋อมีเพื่อนอยู่ห้องใต้ดินงั้นเหรอ อืม เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะครับผม มืดอีกแล้วครับ ไฟ ไม่ใช่ไฟฉาย อะไรเนี่ยเอ้ย อะไรอะเหมือนจะเป็นทางลงนะครับผม เอ้ย มีทางไปด้วยนะครับผม ไหนดูสิอี ใจเย็น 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 โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเว้ย มันเล่นอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมฮะ โอ้โห อยากจะบอกว่าผมอ่ะ เคยมาทดสอบเล่นแล้วรอบนึง แต่ผมยังไม่เจอไอ้ไอ้ไอ้อะไรตรงนั้นเลย เฮ้ย ไอ้นี่ผมยังไม่เห็นเลยตอนแรกอ๋อเป็นตุ๊กตาใช่ป่ะ ทำไมเหมือนที่อยู่ในเอ่อตอนเปิดคลิป เอ่อตอนตอนเอ่อตอนหน้าเมนูอ่ะ เออ มันมีตัวนี้อยู่ดีว่า เสียงเดินเอาแล้วไง หายไปแล้ว เธออยู่แห่งไหน Holy fuck อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเธอเธอเออเธอเธอเธอไปแล้วเปิดไฟครับเอา เดี๋ยวนะนี่มันเปิดหรือปิดโอ้โหปิดปิดไฟเฮ้ยอย่าปิดอย่าปิด โอ้โหน่ากลัวครับผม อันนี้ อ๋อก็มาตรงนี้นี่นะ อืมตรงนี้ก็ยังไม่ได้สำรวจโอ้โหบ้านมันเยอะเหลือเกินโอ้โห พี่เปิดไฟเปิดไฟเออเปิด เอ่ม ไฟฉายหยิบเฮ้ยได้เลย เราจะได้ลงไปสำรวจ ไม่รู้สิผมชักไม่อยากจะลงไปข้างล่างเลยอะเดี๋ยวกลัวจะเป็นอย่างนั้นอีกแต่ ไอหาเสียงเนี่ยจะชักกี้ เอาละอ้าวคอมติดไวรัสครับคอมไวรัสแดกแล้วครับจอม่วงแล้วครับ ไปเรียกช่างมาซ่อมด่วน โอเคของมันก็ยังเปิดใช้งานได้อยู่นี่มันยังไงกันแน่เนี่ย เอ้ยอะไร You take care of my friend I make them pretty อ่าทำให้เขาดูสวยงามอะไรวันนี้มันน่าจะพูดเกี่ยวกับตุ๊กตาแล้วมั้งหรือเปล่านะครับ ที่บอกว่าเพื่อนนี่คือ มึงเปิดรอกูเลยนะชิบหายอย่าให้กูสำรวจเสร็จก่อนโอ้ยกระจกแตกด้วยครับผม นะฮะ โอเคห้องห้องน้ำครับผมโอ้โหแม่งหรูใช่ไหม โอเคนะครับไปสิในอ่างมีนะไม่มีครับผมงั้นก็ไปห้องมืดๆกันเลยครับผม แต่ไม่โอ้โห ผมเกลียด ตุ๊กตาตัวตลก กดผิด I I think they want to kill me เอะฉันคิดว่าพวกมันต้องการจะฆ่าฉัน หมายถึงอะไรใครฆ่าใครอ้อเอ้ย คือผมไม่ได้อยากจะมาเล่นกับพวกคุณเลยนะครับผมแค่มาส่งพิซซ่าครับไฟ
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death.
ติดเปิดไฟทีวี เปิดซะงั้นนะ I just want to play กูไม่อยากเล่นกับมึงครับมึงแค่อยากเล่นกับกูแต่กูไม่อยากเล่นกับมึงครับอีเด็กดอก
Door was
โอ้โหแล้วมันมีกี่ตัววะเนี่ยตุ๊กตาเนี่ยพวกเนี้ย
could be easily seen from the street. There were no signs of forced entry,
เอา โอ้ยเสียง
and the police have ruled out burglary as
ร้อนนะครับเอาเอาขังตัวเองทำไมวะเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ
Neither body had any injuries, and the cause of death could not.
เดี๋ยวก็ซวยแล้วครับเดี๋ยวนะ ดูสิ มีอะไรไหมเอ่ยข้างนอกอ๋อนี่ก็ชั้นอันนี้ ชั้นเอ้ยยังไม่ใช่ชั้นใต้ดินนี่หว่าชั้นใต้ดินมันต้องลงไปที่เราโดนไอ้ผีเด็กดอกนั่นฆ่าเอานะครับ
Police have yet to
ไหนดูสิห้องไหนที่ยังไม่ได้เคยไป อันนี้ไปไม่ได้ครับผมอ๋อนี่นี่มันทางกลับโอเค <laughs> เอาละมีห้องนะ มีห้องไหน ไหม โอเค อือฮึ เหมือนจะหูฝาดไปนะครับที่ผมอาจจะหูฝาดไปเองก็ได้ครับมันไม่มีอะไรเลยครับผมอ่าเราอาจจะคิดไปเองครับผมอาจจะแบบประสาทหลอนอะไรอย่างนี้ โหเป็นคนสุพิซซ่าไงเรามาประสาทหลอนนะครับไม่น่าใช่นะฮะนั่นไงครับผมตรงตามที่คาดหมายเป๊ะเลยครับ เฮ้ยถ้าเราลงไปเราจะโดนไหมเนี่ย เฮ้ยแต่เรามีไฟฉายนะ จะโดนไหมเนี่ย ไม่น่าโดนมั้งเอาไงดี ลงไปก็อืมถ้าตายก็เล่นใหม่อืมถ้าลงไปก็อ่ะไม่ไม่รู้ว่าเราเราจะตายหรือไม่ตายอ่ะลงลงมาแล้วก็ได้อ่ะ ตายเช่นเดิมไอ้ชิบหายเลยเด็กดอก แล้วมันจะให้เราทำอะไรวะเนี่ย จะให้เรามาโดนฆ่าโอเคก็คืออย่าลงไป โอเคครับผมจะจำไว้ว่าผมจะไม่ลงไปครับผมโอเคครับกูจะไม่ลงกูจะไม่ลงไปอีเด็กดอกกูจะไม่ลงเออ ลุกอ๋อกดมอง ครับ อ๋อโอเคครับตามนั้นครับ ไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นหายไปแล้วครับ They don't care about me They never love me โอเคครับ อือหือ ชัดชัดเลยครับโอเคครับมีการเปิดให้ด้วยโอ้ยตุ๊กตาหายอีกแล้วกูเกลียดเหลือเกิน ไม่ อือหือปิดก่อนครับโอ้โห เธอ มันหันหน้ามาโอ้ โหหลอนเฮ้ย เอ้ยอันนี้หลอนจริงฮะเอ้ยไฟฉายเอาเสร็จกูละ เฮ้ยอันนี้บอกเลยว่าหลอนจริงครับ นะ เออเฮ้ยตะกี้มันหันหน้ามาตะกี้สะดุ้งอ่ะ โอ้โห นะครับ โอเคเดี๋ยวดู โอ้โหความรู้สึกระหว่างเล่นเองกับดูคนอื่นเล่นนี่มันแตกต่างกันจริงเลยครับท่านผู้ชมครับนะถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อก็ลองโหลดมาเล่นเองครับผมนะและจะรู้ว่าเกมนี้มัน มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับนี่พูดจริงครับผมน่ากลัวจริงครับ เอาละ โอเคเปิดให้อีกแล้วขอบพระคุณครับอืม ตกใจ ตกใจนี่ผมนึกว่าหน้าหน้าผี เฮ้ยหลอนว่ะ ไปไปมาผมผมผม ผมชักเริ่มหลอนเองละจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับผม โอ้โห อ่าแล้วนี่ก็ไฟดับครับผมโอเคครับ ดูสิครับ มีอะไรไหมครับฮัลโหลชั้นนี้ก็โอเคมีทางไป อ่าอันนี้ อันนี้อันนี้ตัวบ้านโอเคมาแล้วเล็กบ้านหนึ่ง โอ้โหชัดเลยครับผม เจ้าตุ๊กตาบิลลี่ครับผมนะ <laughs> เอ่อ Let's Play at midnight เล่นตอนเที่ยงคืนแล้วแล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยตอนนี้มันกี่โมงเนี่ย นะกี่โมงกี่ยามเราผมจะรู้ไหมเนี่ย นั่นไงแล้วก็หายไปโอเคกูว่าแล้วกูว่าแล้ว และอันนี้ก็นะฮะเอาก็เชิญมึงไปเลยฮะกูไม่ลงไปกับมึงหรอกครับ ไม่ต้องมาหลอกให้กูลงไปหรอกแอะแฮ่แฮ่ มันจะต้องมีอะไรอย่างอื่นที่สามารถทำให้เรา มันมันจะให้ลงไปจริงๆเหรอลงไปก็ตายอยู่ดีครับงั้นเดี๋ยวสำรวจข้างบนให้หมดก่อนดีกว่าให้รู้ไปเลยว่าอะไรเป็นอะไรครับผมก่อนที่เราจะลงไม่รู้สิมันจะให้เราลงไปหรือเปล่านี่ผมไม่เคยไปดูเอ่อผมก็จำไม่ได้แล้วครับผมบอกเลยว่าผมก็เคยไปดูคนอื่นเล่นมาก่อนนะครับตอนช่วงที่เกมกำลังแบบมาใหม่ๆครับผมนะ แล้วก็ไม่เคยเอามาเล่นเองแล้วครับนะ ไม่ใช่หรอกว่ากลัวนะครับ ผมเป็นคนที่แบบกลัวตุ๊กตาอะไรพวกนี้พวกตุ๊กตามีชีวิตอะไรแบบพวกชักกี้อะไรเงี้ยผมแบบ นะหลอนครับมันหลอนไม่ใช่อะไร นะครับโอเคห้องนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้นี่นาฬิกาครับผมดูซิกี่โมงครับผมโอ้โหเข็มสั้นเข็มยาวไม่ไม่ต่างหาอะไรกันเลยครับผมน่าจะประมาณห้าทุ่มอ๋อห้าห้าทุ่มนะก็ยังไม่มีอะไรครับผมหรือมันจะให้ลงไปจริงๆครับ เอางั้นเลยเหรอครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับผมก็เล่นแบบมั่วๆตามสไตล์ของผมเองนะครับไหนดูซิ เดี๋ยว เที่ยงคืนแล้วเหรอ เร็วเท่าวะ แล้วจะเป็นไงต่อแล้วเนี่ย จะเป็นไงต่อครับ เล่นตอนเที่ยงคืน อย่าบอกนะว่าไอ้ผีเด็กอีมิลี่ไอ้อีมิลี่มันจะมาเล่นกับเราที่มันที่มันเขียน หรือเปล่า โอ้ วะอุ้ยอะไรอะ
Psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression.
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
He doesn't know it's all about Emily.
อะไรครับ ฮัลโหล โอ
I can't tell him anything about that.
้ เปิด ไฟ
But I'll record myself anyway.
ปิดทำ เปิดเออ
Maybe it'll help.
อย่าปิดนะอย่าปิดนะอุ้ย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  อ๋อแล้วครับมันรู้สึกว่ามันจะเล่นกับเราจริงๆเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยอ้า อย่า อย่าคิดมายุ่งกับฉันอย่านะ ออกไป เอ้ยมันตามหลังเรามาวะเนี่ยทำทำใจให้ดีผมจะลงไปดีไหมวะเนี่ยไม่กล้าลงเลยอ่ะ กลัวลงไปแล้วก็ตายอะไรอย่างงี้ก็โอเคไป ไปไปหลอนข้างบนต่อแล้วกันอ้าใครปิดไฟมาเลย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไปแล้วไปแล้วเว้ยอุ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 ้ยเปิดดิเปิดดิเออจะปิดทำไมวะ โอเคอีเด็กดอกมันไปแล้วใช่ไหมโอเคไปแล้ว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  แล้วก็ก็คือยังไงให้เราอยู่รอด ในระยะเวลาเที่ยงคืนนี้ใช่ไหม ไม่รู้ครับอันนี้ผมมั่ว เฮ้ยห้องน้ำมีหรือไม่มีครับผมโอเคครับไปต่อครับ ห้องนี้อะไร ห้องนี้ชักอันตราย ปิดแม่งเลยโอเคครับ ดูสิกูหลบเข้าไปในนี้ได้ไหมเนี่ยฮะ โอเคครับแค่นี้เราก็ปลอดภัยแล้วครับผมปิดไฟแม่งเลยโอเคครับไม่เอาละปิดไฟมันชักจะหลอนเกินไปแล้วครับฮัลโหล โอเค คือต้องอยู่ให้รอดหรือเปล่าอันนี้คือ fuck fuck man ออกไปครับออกไปไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียนเลยอีเด็กดอก ว่าแต่ไอเอมิลี่มันตัวไหนวะเนี่ยไอตัวนั้นไอตัวสีดำตัวนี้เหรอ นึกว่าไอตัวสีขาวที่มันวิ่งคลานนั่นซะอีก อ๋อ แล้วก็ไอเจ้าตุ๊กตาสองตัวนั่นเอ่อตัวตลกแล้วก็ตุ๊กตาบิลลี่ตัวหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือให้เดินวนไปวนมาอย่างนี้จนกว่าจะครบเวลาว่างั้น นะครับอันนี้ก็เล่นแบบเอ่อมัวๆนะฮะ เพราะผมก็จะไม่ได้แล้วว่าเกมนี้มันต้องการให้เราทำอะไรนะครับก็คืออย่าให้มันฆ่าเราโอ้ อือหือทำท่าอะไรจ้าโอ้แสบตาเหรอจ้าแสบตาเอาปิดไฟก็อ้าแสบตาแสบตาโอ้โหมายืนข้างบนเลยนะเท่เหรอคิดว่ามึงเท่เหรอไอ้เด็กดอกฮะคิดว่ามึงเท่เหรอ แอะแอะลงมาแล้วลงมาแล้วอ่ะแสบตาอ๋อดีนะเรามีไฟฉายครับผมไฟฉายน่าจะทำให้เราอยู่รอดได้นะครับ แอะแหมมาถึงก็เจอกันเลยนะ <laughs> กูวนมาหามึงเองแหละไม่ใช่นะ โอเคอ่ะอ่ะอ่ะหันนะหันนะหันทำไมหันทำไม ปิดครับ เปลี่ยนไปห้องไหนดีวะเนี่ย แต่ละห้องมันน่าน่ากลัวมากครับเปิดไฟครับหรือว่าจะให้เราเล่นแบบนี้ตลอดวะ แหมว่าจะหลบสักหน่อยฮะแหมโอเคโอเคโอเค I really want to play ต้องการจะเล่นกับโอ้โอ้ติดติดประตูบักประตูบัก โอ้ โหคือโดนเล่นแล้ว โอเคครับเอาใหม่ครับผมขออีกสักรอบขออีกสักรอบอ่ะแก้มือแก้มือนะครับ มันจะเริ่มให้เราใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเล่นอ๋อโอเคครับ นึกว่าให้เล่นใหม่ถ้าเล่นเล่นใหม่นี่ผมก็แบบนะ bye bye ครับผมจบคลิปครับ โอเคฮะก็ยังดีที่มันมาต่อตอนเที่ยงคืนแล้วเราก็ต้องรับมือให้เร็วที่สุดครับผมเราต้องรับมือให้เร็วที่สุดไฟฉายโอเคไฟฉายพร้อมครับผม ก็ แก่นสารของเกมนี้ก็คือจะให้เราอยู่ให้รอดถึง ถึงถึงถึงเท่าไหร่วะหกโมงปะ
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the
<laughs> ไม่รู้อันนี้มัน ไม่รู้จะแบบ เอ่อให้เราอยู่ถึงกี่โมงนะครับผมแต่ก็ต้องไป รอลุ้นกันนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับผมก็ต้องอยู่ให้นานที่สุดนะครับผม โอเคครับหวังว่าจะไม่เจออีเด็กดอกนี่นะไหนดูสิโอเคไม่มีอะไรครับผม โอ้ยมืดมืดตึ๊บมืดตึ๊บ โอ้พระเจ้าเปิดไฟก่อนครับ โอเค แล้วคือเรากูจะดูออกไหมเนี่ยว่าอันไหนมันจะถึงเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับผมว่าเข็มมันก็อยู่นิ่งๆอย่างนั้นแหละครับนะ โอเคเปิดไฟสิครับ อ่าโอเคครับ ผมยังไม่เจอเจ้าสองตัวเออเปิดไฟครับดูสิครับไม่มีอะไรนะครับอ่ะเปิดให้หมดครับผมประตูไหนยังไม่เปิดก็เปิดให้หมดนะครับตอนนี้ จะได้รู้ว่าห้องนี้เคยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอ่าห้องนี้ก็มืดมืดมืด เปิดเปิด เปิดให้หมดเปิดให้หมด เนะเนะใครปิดไฟเฮ้ยโอ้โหมึงจะเล่นกับกูใช่ไหมไอ้สัตว์เล่นกูเหรอฮะเปิด อืมใครปิดใครปิดครับใครปิดครับ อันนี้ห้องน้ำครับผมก็คือจะเปิดไฟให้ได้ทุกทุกที่เลยใช่ไหมมันถึงจะไม่หลอกหลอนเราอะไรประมาณนั้น นะครับมันก็มั่วนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้กันนะครับว่ามันจะต้องให้ทำยังไงบ้างแต่ที่นี่สำคัญเราก็ต้องเปิดไฟไว้ตลอดครับผมอย่าให้ไฟมันดับอะไรประมาณนี้ครับผมไม่งั้นมันจะสามารถมาหลอกหลอนเราได้ง่ายๆเลยทีเดียวครับผมเอาสวิตช์อยู่นะวะโอเคนี่โอเคครับ อืมไปไหนละจ๊ะ เอมิลี่ไปไหนแล้วล่ะจ๊ะแหมเงียบเลยนะเงียบเลยนะ ปิดปิดทำไมจะปิดทำไมฮะ เอ๊ะ โอเคเธออยู่แห่งไหน มันน่าจะอยู่ไอ้บริเวณที่ห้องเอ่อห้องมืดๆนะครับ มันจะนั่นนะครับมันจะคอยมาปิดไฟเราตลอดเลยครับไอ้พวกเด็กเวรนั่นนะ เฮ้ย เปิดเฮ้ยเฮ้ย ประตูปิดเองตกใจ เอาละครับเปิดให้หมดครับผมเปิดให้หมดครับอันนี้ก็เล่นตามสไตล์ตัวเองนะครับผม อืมเดี๋ยวเซไม่มีอะไรก็เปิดเปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้อ่า ไม่ต้องห่วงครับอันนี้มันไม่ใช่บ้านผมครับผมมันเป็นบ้านคนอื่นครับอ่าก็เปิดได้ตามสบายได้ผมค่าไฟมันก็ไปจ่ายกันเอาเองนะครับผมอ่าไม่ใช่บ้านกูครับแอ โอ้ พระเจ้าไอ้พวกตุ๊กตาตัวอื่นไปไหนหมดเนี่ย ผมว่ามันชักเงียบๆนะครับ มันมันมันไม่โผล่มาคือยังไง คือมันยังมันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะต้องออกแล้วจริงๆว่าเที่ยงคืนมันก็ต้องออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะหรือมันไปอยู่ไหนกัน เอลงไปแล้วเหรอจ๊ะโอเคเราจะไม่ตามครับผมตามไปมีสิทธิ์ตายครับผมอยู่จนกว่าจะรอดมันก็ตามปิดไฟกูตลอดเลยนะไอเด็กเวรเอ้ยอย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับกูเด้อเออ เฮ้อ เจอแล้วเจอแล้วเจออ้าปิดปิดไม่ให้ไม่ให้มึงเข้าหรอกแอะ งั้นเราก็ไปทางนี้ทางนี้ปั๊บเขาให้ อยู่ไหนไม่อยู่ ไปแล้วกูเปิดไฟเปิดไฟให้มันแสบตาเล่นครับผม อ่ะมึงก็ปิดไฟกูจังเลยชิบหายเฮ้ย เปิดต้องตามเปิดไปตลอดครับผม ไม่ได้ งั้นมันอยู่ไม่ได้โอ้ ปิด โอ้ อะไรจ๊ะเอ อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ อย่ามาเล่นกับกู กูไม่อยากเล่นกับมึงอ้าวชิบหายทางตันแล้วมึงทีนี้เข้าไปเลย มับ โอ้ ไม่รู้นะวิธีนี้มันจะได้ผลหรือเปล่าครับผมนะถ้าเราอยู่อย่างนี้นานๆมันจะพุ่งเข้ามาไหม ผมก็ไม่อยากเสี่ยงอ่ะผมว่าเดินยังจะดีกว่าอีกนะครับ มันหายไปแล้วครับอ้ามันไม่ได้หายครับผมมันมาซ่อนแอบอยู่ตรงนี้ครับผมแสบตาแล้วสิแสบตาแล้วสิโอเคเราจะส่องไว้ตลอดครับผมนะเราจะไม่ให้มันคลาดสายตาครับผมปิดครับ นี่กูขังตัวเองแล้วเนี่ยอ่ะ โอเคมับ มืดมืดอย่าอย่าหัวเราะไม่หัวเราะมันไม่ตลกแล้วนะมันไม่ตลกเลยนะเนี่ยฮะ ขอครั้งสุดท้ายแล้ววะ ขอให้รอดเถอะขอให้รอดเถอะ ครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่ถ้าถ้าตายก็พอครับผมไม่ไหวแล้วกูชักยังไม่ไหวแล้วพวกมึงแล้วเนี่ยฮะ หัวเราะอะไรนะอ้า แอบมายืนทำไมตรงนี้ล่ะครับเอ้ยแสบตาอ้าโอ้ยฆ่าสายตาไม่ได้เลยฆ่าสายตาไม่ได้เลยปิดครับอือคือหันหันปุ๊บหายเลยอ่ะ ครับผมครับผม ปิ๊บปิ๊บแหมหลอกหลอกล่อหลอกล่อ โอเคครับมันเปิดประตูไหนมาอีกวะเนี่ย โอเคชึบชึบโอเคเอออย่าหัวเราะบอกแล้วมันไม่ตลกโอ้ มันทำเนียนนะนะมึงเนียนเลยนะมึง แน่ ไปทางอื่นก็ได้อ้าวชิบหายแล้วกูติด กูจะหันไปห้องอื่น แม่งตุ๋ยกูเลย โอเคครับไงก็ เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นต่อจนจบก็นะฮะคอมเมนต์เข้ามานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กระผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการ cast เกมต่อไปนะครับผมถ้าเกิดอยากจะให้ผมเล่นเกมผีก็นะอย่าลืมฮะกระทืบไลค์ไปเลยเยอะนะครับผมนะจะได้มีกำลังใจในการ cast เกมผีต่อไปนะครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Emily Wants to Play แล้วก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาไปคลิปหน้าครับผมไปพบกับเกมอื่นๆต่อได้เลยครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ